อ่ะอย่างวันนี้พี่ณวัฒน์ก็ช่วยบริจาคเลย100,000 บาท
ใช่100,000 บาทคือให้เฉพาะทหารที่เสียชีวิตสำหรับประชาชนผมเห็นว่าหลายองค์กรได้เข้าไปช่วยเยอะ ในค่ายผู้อพยพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะไปนะแต่ว่าเงินตรงเนี้ยอยากจะแบบเอาให้มันชัดเจนว่าสมมุติวันนี้ผมได้ 1.5 ล้าน ผมก็จะแบ่งให้เลยคนละแสนครอบครัวก็จะได้ครบ เราจะไม่เกี่ยวข้องเลยเราปิดเลิกรับไม่รับบริจาค เริ่มจากผม100,000เวลาที่เราพูดเราทำก่อน แล้วใครอยากช่วยอยากทำก็ว่ากัน นะฮะเดี๋ยวจะแจ้งในคืนนี้5 ทุ่มเนื่องจากว่าผมใช้ระบบ QR code แจ้งกับทางแบงก์เป็นกรณีพิเศษ เขาจะวิ่งเข้า QR code มันจะแยกรายการไม่ได้แล้วแบงก์จะสรุปรวมเฉพาะ QR code นี้แล้วปิด QR code และแจ้งได้ประมาณ5 ทุ่มเดี๋ยวจะโพสให้ นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นของ
ได้รวมเท่าไหร่ก็หาร15ไป
ได้รวมเท่าไหร่หาร15ตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่มีเกินนะครับ ไม่ต้องตายอีกแล้ว นะฮะถ้าจะตายนู่นฝั่งนู้น นะฮะ สงสารทหารกัมพูชาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทหารกัมพูชาตายเยอะคนที่น่าตายที่สุดคือฮุนเซน คนเดียวก็จบแล้ว จบ จบ เพราะฉะนั้นรอให้บรรยากาศดีขึ้นก็เมื่อเขาตายแล้วจบ
อยากให้พี่ณวัฒน์ให้กำลังใจหน่อยค่ะ แนวหน้าเราแนวหน้าไม่ใช่คุณเซน
ให้กำลังใจใครฮะ
ไม่ใช่คุณเซนสิ กำลังใจแนวหน้าเราทุกคน
เอาอย่างนี้ให้กำลังใจให้อยู่แล้วครับแต่ถามว่ากำลังใจทำอะไรได้บ้าง ก็ อาจจะเป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้ อยากให้ทุกคนอย่าเสี่ยง นี่คือสิ่งสำคัญครับ ไม่ควรจะออกจากบ้าน ไม่ควรจะออกไปในที่ที่ มีอัตราเสี่ยง แต่หลายคนก็บอกว่าอ้าวฉันก็อยู่ของฉันดีๆมันก็พุ่งมาใส่บ้าน ก็เข้าใจครับควรจะออกมาจากรัศมีอย่างน้อยตามที่ราชการแจ้ง30 กิโล40 กิโลนะฮะ นะก็คงจะดีขึ้น นะฮะอย่าสุ่มเสี่ยงเข้าไปใกล้บริเวณนั้นอย่าประมาท นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนช่วยคิด นะฮะ อย่าประมาทแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพ นะครับเพราะศูนย์อพยพเนี้ยมีทุกคนที่ช่วยเหลือ นะครับอินฟูรายใหญ่ที่เขาไปถึงพื้นที่เขาช่วยเยอะมาก รับรองว่าไม่ลำบากไม่มีเสื้อมาก่อน ไม่มีกางเกงในมาก่อนนะฮะไม่มีเงินมาก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนให้ได้ เอาชีวิตรอดมาก่อนนะฮะอย่าเสี่ยง เราไว้ใจกัมพูชาไม่ได้เพราะเขมร เดี๋ยวมันก็ ทำนู่นทำนี่ของมันปุ้งปุ้งปังปังนะฮะนี่ พ่อแม่ของพนักงานที่ออฟฟิศอยู่ศรีสะเกษยังยิงกันอยู่เมื่อวานนี้ยังป้องปังบอกว่านี่แม่ยังได้ยินอีกเหรอแม่ควรจะออกมาไกลๆได้แล้วอย่าไปฟังมันพวกไกลแล้วแต่ยังได้ยินอยู่ เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาท นะครับออกมาให้ไกลจากบริเวณก่อนถือเป็นความปลอดภัยอย่างแรกที่ทุกคนต้องปฏิบัติครับกำลังใจให้เต็มที่ครับ